สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเดินชมตลาดโต้รุ่งศรีนครลำดวนหรือว่าตลาดโต้รุ่งสถานีรถไฟศรีสะเกษกันนะครับคุณผู้ชมครับ ลักษณะของตลาดนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับนี่ก็คือบริเวณตลาดนะครับทางด้านโน้นนะครับก็จะเป็นทางมาจากโรงพยาบาลนะครับ สถานีรถไฟก็จะอยู่ขวามือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมตลาดกันนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับชื่ออย่างเป็นทางการก็คือตลาดโต้รุ่งศรีนครลำดวน เทศบาลเมืองศรีสะเกษนะครับเราจะทราบกันในนามตลาดโต้รุ่งสถานีรถไฟศรีสะเกษนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินชมตลาดกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับปลาทูมันของโปรดผมนะครับตัวใหญ่เลยนะครับใหญ่บึ้มเลย เนี่ยเดี๋ยวจะซื้อตัวนี้แหละครับตัวใหญ่ๆนะครับตัวละ80บ่ครับตัวใหญ่ๆเนี่ย
ครับผม
80 บาทนะครับตัวใหญ่นะครับ โอนได้อยู่บ่ครับพ่อใหญ่ โอนได้นะครับเดี๋ยวจะเอาสักตัวหนึ่งนะครับ ร้านกับข้าวน่ากินมากๆเลยนะครับร้านนี้ อันนี้เป็นเอ็นแก้วนะครับอันนี้เป็นเอ็นแก้ว โอ้น่าทานน่าทานมากๆนะครับคุณผู้ชมนี่ดูภาพ สุดยอดเลยเนี่ยเอ็นแก้ว โอ้ ในตลาดโต้รุ่งศรีสะเกษนะครับมีแต่ของอร่อยน่าทานทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ อาหารการกินภายในบริเวณของตลาดโต้รุ่งศรีนครลำดวนนะครับ มีแต่ของน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชม ไส้กรอกก็น่าทานทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่เดินทะลุออกมาบริเวณด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีที่ให้สำหรับซื้ออาหารการกินแล้วก็มานั่งรับประทานตรงนี้นะครับ นี่ครับเป็น โอ้โหกุ้งน่าทานทีเดียวครับดูครับ กุ้งนึ่งนะครับน่าทานทีเดียวครับ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่ขายแมลงทอดนะครับตั๊กแตน มี จิ้งหรีดมี ดักแด้นะครับหลายๆอย่างเลยนะครับ
ปลาเผาจ้า
ปลาปิ้งปลาเผาน่าทานมากๆเลยครับดูปลาดุก โอ้น่าทานมากๆเลยครับ
ปลาดุกย่างปลาตะเพียนย่างจ้า เนี่ยไม่ซอยกันเลย ได้เลยจ้ากับข้าวนะคะ
ไหมคะดูก่อนได้ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น ผักลวกแล้วก็น้ำพริกนะครับมีทุกอย่างเลยน้ำพริก ผักลวกผักสดนะครับ ตับย่างแล้วก็ไก่ย่างนะครับน่าทานมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็เป็นปลาทอดนะครับ ปลาพื้นถิ่นนะครับ น่าทานทีเดียวครับ มาเจอขนมจีนนะครับซึ่งน่าทานทีเดียวครับดูผัก ฝั่งผักสดๆ และนั่นก็คือบรรยากาศของตลาดโต้รุ่งศรีนครลำดวน เมืองศรีสะเกษนะครับหรือว่าตลาดโต้รุ่งสถานีรถไฟศรีสะเกษนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ